ครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับนะ อัปเดต patch มาเมื่อกี้เลยนะครับ ใหม่ๆสดๆนะครับ patch นี้นะครับมีเซิร์ฟใหม่นะครับ patch นี้ที่อัปเดตมาเนี่ยมีเซิร์ฟใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งเซิร์ฟนะครับนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับไอให้เริ่มต้นใหม่ได้นะครับ แต่ผมคงจะไม่ไปนะครับ เพราะว่าเพราะว่าขี้เกียจเริ่มใหม่นะครับ เกมเนี้ยถ้าจะเริ่มใหม่นี่โอ้โหต้องมีเวลาเยอะนะครับ ผมก็เลยยังอยู่เซิร์ฟเก่านะครับนะแต่เซิร์ฟใหม่อ่ะมันจะมีดันใหม่ๆเพิ่มมาครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจไปดูในเพจได้นะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับ ไม่แพงนะครับตัวนี้ หรือใครมี ไอ ดี ไม่ได้เล่นนะครับ เอามาขายให้ผมได้นะครับ มันจะมีดันใหม่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ดันสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เห็นไหมเนี่ยของของจะเป็นของของสีม่วงนะครับ เห็นไหม option มันเมื่อเราบวกหกเห็นไหมครับ เราจะได้สองเมื่อบวกสิบเอ้ย standard บวก standard ไม่บวกอ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อบวกหกเราจะได้อีกสองเมื่อบวกสิบเราจะได้แค่บวกสิบเพื่อนๆก็จะได้สาม option แล้วนะครับ แหวนก็เหมือนกันนะครับ แค่บวกสิบก็พอนะครับ อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แต่ต้องมีเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ ผมว่าทุกคนน่ะตอนสมัครเริ่มแรกอ่ะมันจะทำเวลได้หนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องไปนั่งฟาร์มตั้งแต่เวลหนึ่งนะ ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ที่ไอมันมันมันมีมาตั้งนานแล้วนะครับนะ อันนี้คือเข้ามาสองดันสามดันนะครับ เข้ามาสามดันนี้นะครับ อันนี้ก็อันนี้เป็นรอยชันนะ เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาสามดันนี้นะครับ อ่าสามดันนี้เลยนะครับ เห็นไหมประมาณนั้นนะครับ อ่ามันจะมีหลายระดับนะ ต้องผ่านก่อนนะครับ ต้องผ่านแต่ละระดับไปนะครับ ถึงจะไปได้นะครับ เซิร์ฟใหม่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมออกไปให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอรีวิวตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆกอคลิปลัดไปเลยนะครับนะ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้ก็พกเงิน ห้าร้อย เอ็ม นะครับ ปีกฉี่แฉกนะครับนะ ของก็ประมาณนี้นะครับซุปโนนะครับ มีของสไนนะครับ ฟาร์มนะครับ มีการ์ดบอสนะครับ สมุดนะครับ นี่คือสมุดนะครับ อ่า สมุดเลยนะครับ ความคิดผมนะทำไมผมไม่ไปเซิร์ฟใหม่นะครับ เพราะว่าเพื่อนเห็นไหมครับสามเซิร์ฟ เอ้ยสองเซิร์ฟที่มันเปิดใหม่อ่ะ สามเซิร์ฟหรือสองเซิร์ฟผมก็จำสองเซิร์ฟนะ ที่เปิดใหม่อ่ะสุดท้ายคนก็กลับมาเซิร์ฟแรกหมดนะครับเพราะว่า มันคนมันน้อยนะครับแต่ก็ยังมีนะแต่ก็ยังแย่งบอสกันอยู่นะครับแต่เซิร์ฟแรกอ่ะคนจะเล่นเยอะนะครับเพราะว่า มันเป็นเซิร์ฟหลักเลยนะครับเซิร์ฟแต่เปิดมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับคนก็เลยขี้เกียจเล่นนะบางคนทำงานทำอะไรนะครับ ไม่มีเวลานะครับ แต่สำหรับคนที่มีเวลาว่าง นะครับติดโควิดอย่างเงี้ยสิบวันอย่างเงี้ยผมไม่มีอะไรทำนะครับจัดเลยนะครับนะ จัดเลยนะครับ <coughs> คนน่าจะล่ามินิอะไรกันหมดแล้วนะ มีตัวไหนให้ผมไปบ้างเนี่ย เอาตัวนี้แล้วกันนะ อ่า ไปเซิร์ฟเซิร์ฟ sample ดูนะครับตัวนี้ล่าบอสชิวๆนะครับ damage แรงนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะออกไปเปิดให้ดูนะครับว่าเซิร์ฟใหม่เพื่อนๆก็น่าจะ รู้กันหมดแล้วนะครับ หรือบางคนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ กดเข้ามาดูได้นะครับ ก็อยู่ สิบเอ็ด เอ็ม นะ ปั่นทีนึงนะครับ สมัยก่อนนี้แพงนะครับ ไอ ดี แบบนี้ผมว่าน่าจะมี ห้าหกพัน นะครับปัจจุบันนี้ สามพัน กว่าบาทก็เล่นได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะ เอา ไอ ดี เดิมนะครับ ที่เล่นแล้วหรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปตีบวกแล้ว บวกสิบห้าไม่ได้นะครับ นะเพราะว่า อาวุธตัวนี้ไม่แพงนะครับ ไม่แพงนะ แต่บวกโคตรยากนะครับเพราะว่าของมันติดประมูลนะครับมันมันบวกยากตรงนี้นะครับของติดประมูลนะครับ โอ้โหเสียงโคตรโหด <laughs> นี่นะครับ เจ็ดร้อย เอ็ม นะครับคนแย่งดึงประมาณร้อย ร้อยคนนะครับ <laughs> โอ้โหยากนะครับยากกว่าซื้อ ไอ ดี ใหม่นะแย่งดึงอ่ะมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับ แต่อันนี้พกเงินมา ห้าร้อย เอ็ม เลยนะครับ มีรีลิกด้วยนะครับ นะ ของบวกสิบห้าเกือบครบนะครับขาดสองชิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อ่าอันนี้ผมไม่ได้ใส่นะเออผมลืมใส่นะครับมันจะได้ เอ ที เค เพิ่มมาทุกๆสิบแปด สเตรงนะครับ การ์ดใบนี้ก็แพงเอาเรื่องอยู่นะครับ อ่าแพงเอาเรื่องอยู่นะครับ แปดร้อย เอ็ม นะครับเสียงผมอาจจะแหบๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่า <laughs> ติดโควิดนะครับนะผมก็กักตัวได้สองวันแล้วนะครับ เขาบอกสิบวันนะครับผมหายตั้งแต่ ตั้งแต่วันนี้นะแต่เสียงแต่เสียงไปนะครับแต่ แต่ผมหายแล้ว <laughs> เราต้องปลอบใจตัวเองว่าหายแล้วนะครับ นะเราจะได้แบบสู้ต่อไป นะครับ อ่ามี flare อาวุธเป็นอาวุธไฟด้วยนะครับ รีวิวเต็มที่เลยนะครับ นี่นะครับ flare อาวุธไฟนี่นะครับ สวยมากนะครับ ประมาณนั้นนะครับ สมุดผมเปิดให้ดูแล้วนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ไป เดี๋ยวผมจะออกไปดูเซิร์ฟใหม่กันนะครับ เอาน่าจะมีปัญหานะ เดี๋ยวทางทีมงานก็น่าจะแก้ปัญหาเรียบร้อยนะครับ <laughs> นะ อัปเดตแพทใหม่มันต้องมีตลอดนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ผมได้สมัครตัวใหม่ไปแล้วนะ ลองผมอยากลองเข้าไปดูเฉยๆนะครับ แต่ไม่ได้เล่นนะครับ ผมไม่ได้เล่น ผมยังคงอยู่ Eternal Love เหมือนเดิมนะครับ เซิร์ฟแรกนี้นะครับ เซิร์ฟสอง เซิร์ฟสองนี้ผมแนะนำให้ไปเล่นนะครับ คนน้อยนะครับ ของถูกนะครับ การ์ด Moonlight นี่ผมบอกไปเลยว่า น่าจะร้อย เอ็ม นะ <laughs> โคตรถูกครับ แต่ไม่มีใครขายหรอกครับ เห็นไหมนี่นะครับ เซิร์ฟที่สี่นี่นะครับ ที่มาใหม่นะครับ อ่า ไปเข้าไปดู ผมสมัครไว้แล้วแหละครับ เข้าไปดูแล้วแหละครับ อ่า ทุกคนเริ่มเท่ากันหมดนะครับ ไม่มีใครเทพ ไม่มีใครสุดๆนะครับ นอกจากคนที่เติมเยอะก็ไม่เทพนะครับ เพราะว่ามันเริ่มใหม่นะ หาของอะไรครับยากนะครับ เนี่ยผมจะเข้าไปดูตลาดก่อนนะครับว่านี่นะครับทำเคสตรงนี้นะครับ เพื่อให้เรานี่นะครับ โอ้คนสมัครเยอะอยู่นะครับเนี่ย นี่นะครับทำเคสตรงนี้ เพื่อให้เราไอเลเวลเรา up up level เป็นร้อยยี่สิบเลยนะครับ นะมันมันสุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูตลาดก่อนมันเปิดได้ไหมเนี่ยเวลหนึ่ง มีใครขายอะไรไหม อาวุธไม่มีนะครับ ถุงมือ โอ้โห ไม่มีนะครับ เอ้ย มีแล้ว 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 อาวุธยังไม่มีนะ มีแต่เสื้อ เสื้อมาแล้ว มันใครจะไป ใครจะไปซื้อไวขนาดนั้นนะ มันจะไม่มีใครซื้อหรอก โอ้โห ของก็ไม่ได้แพงเวอร์ขนาดนั้นนะครับ การ์ดมีไหม การ์ดไม่มีนะครับ มันเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วินาทีเอง
買いか売りか、
เพิ่งเปิดได้ประมาณชั่วโมงเอง
どちらでも欲しいものは必ず見つかるでしょう。
ดูนะครับว่าใครล่าบอสได้บ้าง เฮ้ย เจ็ดเค ล่าบอสได้เลย โอ้โหไวจัดนะครับ อ๋อ เพราะว่าเขาทำเคสเสร็จก่อนนะครับ เขาก็เลยมาล่าได้นะครับ คนนี้นะครับ ล่าได้ถึงตัวไหนเนี่ย อ๋อ ได้ถึงตัวนี้แหละครับ เนี่ยประมาณนี้ เพราะว่าข้างล่างนี้น่าจะยากนะครับ ข้างล่างนี้น่าจะยากหน่อย ประมาณนั้นนะครับ มาลุยกันได้นะครับ เซิร์ฟใหม่นะ โอเค คลิปนี้ผมก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมยังอยู่เซิร์ฟเก่าเสมอนะครับ เจอกันนะครับ คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ